สวัสดีครับ สำหรับใครที่ใช้ Windows 10 นะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ วิธีการบันทึกภาพหน้าจอให้เป็นclip video นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำเป็นclip การสอนสื่อการสอน หรือไม่ก็เป็น training อะไรก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ เพราะว่าเป็นความสามารถหรือว่าเป็นคุณสมบัติส่วนหนึ่งของ Windows 10 นั่นเองนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เราจะไปลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้นะครับไปที่คีย์บอร์ดของเรานะครับทำการ เรียกบันทึกหน้าจอด้วยปุ่มก่อนนะครับ โดยการกดที่ปุ่มนี้นะครับ เราเรียกว่าปุ่ม Windows นะครับ กดแช่ไว้ เสร็จแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มตัว G นะครับ ก็คือ Windows G นะครับ เมื่อเรากด 2 ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะปรากฏนะครับ เมนูบาร์โผล่ขึ้นมาจากขวามือนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วมันจะถามว่า do you want to open game bar ไหมนะครับ ให้เราติ๊กลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เมื่อเราติ๊กไปที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ แถบเครื่องมือขึ้นมานะครับ ให้เราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะบันทึกภาพนิ่งนะครับ หรือว่าจะบันทึกเป็น video นะครับ จะบันทึกเสียงด้วยไหมนะครับ แล้วก็จะมีนะครับปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ คือสัญลักษณ์รูปเฟืองตัวนี้ก็คือให้เราเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ถ้าเราคลิกไปที่ตั้งค่า เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ก็คือ Game Bar Setting นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราเลื่อนแถบตรงนี้นะครับ เราจะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ General นะครับ ในส่วนของ Theme นะครับ เราจะให้แถบเครื่องมือนั้นนะครับ เป็น Light ก็คือสว่าง เป็นสีเทา หรือว่า Dark เป็นสีดำ ในที่นี้ผมตั้งเป็นสีเทาสีดำนะครับ มันก็เลยออกเป็นมืดๆนะครับ หรือว่า Current Window Theme นะครับ จากนั้นก็เลือกว่าเราจะบันทึกเสียงแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับอยากตั้งค่าแบบละเอียด หรือว่าไปดูรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ให้เรา คลิกไปที่ Edit More Preference ตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกไปที่ปุ่มนี้แล้วนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็น Setting นะครับ จากนั้นก็จะระบุว่านะครับคีย์บอร์ด shortcut ที่จะใช้ในการบันทึกต่างๆ ต้องกดปุ่มอะไรบ้าง อย่างเช่นนะครับ Open Game Bar นะครับ อย่างที่บอกให้กดเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นปุ่ม Windows แล้วก็กดตัว G นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการจับภาพนิ่งหน้าจอก็คือ Take Screenshot นะครับ ก็กด 3 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม Windows Alternate แล้วก็ปุ่ม Print Screen ในคีย์บอร์ดนะครับ Record That นะครับ ก็จะเป็น Windows Alternate G นะครับ Start Stop ก็ Windows Alternate R อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการโชว์นะครับเวลาไมโครโฟน ปิดเปิดไมโครโฟนนะครับ Start Stop Broadcast นะครับหรือว่า Show Camera นะครับเราก็สามารถที่จะมากำหนดนะครับ shortcut นะครับใหม่ หรือเราจะใช้ shortcut ตามที่ Windows กำหนดได้เลยตามนี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของ shortcut แล้วนะครับว่าเราอยาก ใช้ shortcut หรือว่าจะไปคลิกบันทึกจากปุ่มเมนูเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการบันทึกด้วย shortcut นะครับ หน้าจอเพื่อให้เป็น clip video นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Windows ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Alternate แช่ไว้นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ตัว R 1 ครั้งนะครับ เมื่อจิ้มเสร็จนะครับ มันจะปรากฏเครื่องมือนี้ขึ้นมานะครับ เครื่องมือนี้แสดงว่าขณะนี้นะครับเริ่มทำการบันทึกแล้วนะครับ ในขณะที่ปรากฏเครื่องมือนี้นะครับ เราก็ทำการนะครับ ทำเป็น clip สื่อการสอนเราจะอธิบายเราจะไปคลิกตรงไหนเราก็ทำไปในหน้าจอเลยนะครับ มันก็จะอัดเป็น video ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการจะหยุดทำยังไงนะครับ ถ้าเราต้องการจะหยุดบันทึกนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มเดิมนะครับ ก็คือ Windows Alternate R อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะปิดหน้าจอนี้หรือว่าหยุดการบันทึกนะครับ หรือว่าวิธีที่ 2 ก็คือนะครับใช้เมาส์มาคลิกที่ปุ่ม Stop ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในการหยุดบันทึก พอทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ video นะครับไฟล์ video จะไปอยู่ตรงไหนนะครับสมมติว่าถ้าเราทำเสร็จนะครับ มันจะมาถูกเก็บไว้อยู่ที่โฟลเดอร์นะครับ video ของเรานะครับปกติแล้วในคอมพิวเตอร์ของเรามันก็จะมี Picture มี video มี Music มีดาวน์โหลดพวกนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาที่ video นะครับ แล้วมันจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นให้เราชื่อว่าโฟลเดอร์ Capture นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเรา stop เสร็จนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ video นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้ และเราก็เอาไฟล์นี้แหละไปใช้งานนะครับ พอดีตอนนี้ผมยังไม่ได้จับให้ดูนะครับ ก็เลยไม่เห็นไฟล์นะครับ ถ้าท่านทำท่านก็จะเห็นนะครับ โดยการกดปุ่ม Start Windows นะครับ แล้วก็ Alternate แล้วก็ R นะครับ แล้วก็ทำการบันทึก บันทึกเสร็จก็ Windows Alternate R อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการหยุดบันทึกนั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองทำดูนะครับ ง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆเลย พบกันใหม่ใน clip หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ